วันนี้เราก็มาลงตะข่ายกันอีกแล้ว
นี่ทุกคน
พอได้ใช่ไหม
พอได้มานิดหน่อย นี่
นิดหน่อย
พอได้มานิดหน่อย เงียบกริบ
เงียบ เป็นไง โบเบ <laughs> แกร้อนเหรอ ใช่
นี่ทุกคน อันนี้ก็ได้มานิดหน่อยเองทุกคน
นิดหน่อย
นี่
สี่ห้าตัว
ประมาณห้าหกตัว
<laughs>
ไป อันนี้ก็เดี๋ยวเอากลับบ้านก่อนเนาะ
เอากลับบ้านก่อน
ไป โอเค เช้านี้ก็เงียบกริบเลยทุกคน
น้ำเริ่มเหลือง
โห น้ำแบบว่าขุ่นมากอะ
ใช่ เหมือนฝนตกที่อื่นใช่ไหม แล้วมันมา แต่ทางบ้านเราไม่ค่อยตก
ใช่ ไป เดี๋ยวอันนี้เอาไปทำกับข้าวก่อนทุกคน
โอเค กลับบ้านกัน